หมอบไพ่
Straight flush เลยนะครับ มือแรก โอ้มือที่2ของวันนี้เองนะครับ straight flush นะครับมีคนเกนะครับ
เดิม พันเพิ่ม
เราเกทับอยู่แล้วนะครับ เราเกทับเกเท่าไหร่ให้เขาตามนะครับ คือเราจะเกยังไงให้เขาตามดีนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาลุยเกม9เกกันต่อกับพี่ออส9เกนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 28 สิงหาคมนะครับ วันนี้นะครับ ลุยต่อนะครับ หาเงินใช้กันนะครับ
ข้าม
ไพ่แรกเลยนะครับ8 กับ9รอเรียง
ข้าม ข้าม
หน้า7แต้มผ่านก่อนนะครับ
ข้าม ข้าม
ผ่านก่อนดูไพ่ฟรีไปก่อนนะครับมือแรก
ข้าม ข้าม ข้าม
3 ตกไม่มีแต้มเลยนะครับหมอบนะครับ
ข้าม
บอด
ข้าม หมอบไพ่
ลุยต่อครับมือที่2 3กับ4สีเดียวกันสวยนะครับ 7แต้มรอสีรอเรียง
ข้าม
ไพ่นี้เราควรเกทับเลยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ขยายกองกลางหน่อยครับ
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับเราแล้วนะครับ 71 111
เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม
สู้นะครับโอ้มีเก
หมอบไพ่
160อีกนะครับ
หมอบไพ่
เอาครับต้องสู้ครับมือนี้ สวยนะครับหน้าสวยนะครับสู้อีก 120สู้ครับ
เกตาม
มาลุ้นกันนะครับจะติดไหม
หมอบไพ่ หมอบไพ่
straight flush เลยนะครับมือแรก โอ้มือที่2ของวันนี้เองนะครับ straight flush นะครับมีคนเกนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เราเกทับอยู่แล้วนะครับ เราเกทับเกเท่าไหร่ให้เขาตามนะครับ คือเราจะเกยังไงให้เขาตามดีนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
เขาตามเขาติดสีครับเจ straight flush ครับ มือที่2ของวันนี้นะครับไพ่เฮงมากครับวันนี้ ตั้งหน้า3กับ4สีโพธิ์ดำ5โพธิ์ดำตกนะครับจริงๆแค่เข้าสีเราก็กินแล้วนะครับเขารอสีหัวใจนะครับถือแจ็คกับ6หน้าไพ่เราเป็นต่อเยอะนะครับ เป้าหมายวันนี้นะครับ สำเร็จแล้วครับ ได้กำไร600เลยนะครับ ก็คือ 30% เลยนะครับเกินเป้าหมายไปอีก 10% ด้วยซ้ำนะครับวันนี้นะครับไพ่เราเฮงมากนะครับเล่นแป๊บเดียวเองนะครับคว้าเงินตามเป้าที่เราต้องการได้แล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนถึง EP นี้แล้วนะครับ หวังว่าทุก EP ที่พี่ออสเล่นนะครับเพื่อนๆคงได้ความรู้ไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับถ้าชอบแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ